สวัสดีครับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับพี่น้องอากาศก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับ ใครที่ปรับตัวไม่ทันนะครับก็ลำบากหน่อยนะครับช่วงนี้สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มีเรื่องราวบทสัมภาษณ์นะครับของไทยรัฐทีวีนะครับที่สัมภาษณ์น้องต้นข้าวเกี่ยวกับมีคลิปเดินลงจากรถตู้แล้วร้องเพลงนะครับแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะครับเอาไปทำคอนเทนต์นะครับถามว่าน้องต้นข้าวรู้สึกอย่างไรนะครับน้องต้นข้าวก็ตอบอย่างอารมณ์ดีนะครับรู้สึกว่าแอบขำนะครับแล้วก็ดูตลกดีนะครับและทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับฮือฮากันได้ตลอดมีเสียงหัวเราะกันได้ตลอดนะครับและน้องต้นข้าวยังตอบอีกว่าทำได้เป๊ะที่สุดก็คือคุณย่านีนั่นเองนะครับพี่น้องนักข่าวไทยรัฐยังถามต่ออีกว่าน้องต้นข้าวรู้สึกอย่างไรนะครับอายุเพียงแค่สิบสามปีแล้วก็โด่งดังขนาดนี้มีชื่อเสียงขนาดนี้รู้สึกกดดันหรือเปล่านะครับน้องต้นข้าวก็ตอบอย่างอารมณ์ดีนะครับบอกว่าไม่รู้สึกกดดันนะครับและไม่อยากจะคิดอะไรมากก็คิดเพียงแค่เรื่องการเรียนนะครับแล้วก็เรื่องการร้องเพลงนะครับว่าวันนี้จะร้องเพลงอะไรดีนะครับพี่น้องและน้องต้นข้าวก็ยังตอบนักข่าวอีกว่าไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นะครับมันเป็นเหมือนความฝันก็ฝากบอก เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามน้องต้นข้าวมาตั้งแต่ดาวเรืองดาวโรยนะครับก็คือเพลงแรกนั่นเองนะครับที่น้องต้นข้าวร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับพี่น้องสำหรับแอดมินแล้วนะครับก็ดูเหมือนน้องต้นข้าวจะปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับแต่ช่วงแรกๆที่มีคนออกมาทำคอนเทนต์นะครับก็รู้สึกว่าน้องต้นข้าวเครียดมากนะครับกับเห็นภาพคอนเทนต์ดังกล่าวนะครับแต่เดี๋ยวนี้น้องต้นข้าวได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ปรับตัวให้อยู่กับวงการบันเทิงได้ดีขึ้นนะครับทุกวันนี้นะครับมีการทำคอนเทนต์เลียนแบบน้องต้นข้าวเกิดขึ้นทุกวันนะครับพี่น้องแอดมินเลื่อนโทรศัพท์เมื่อไหร่นะครับก็เห็นเมื่อนั้นนะครับกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดามากเลยนะครับทุกวันนี้เห็นคลิปบ่อยทุกวันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วครับสำหรับแอดมินแล้วนะครับพี่น้องไปอัปเดตคิวงานของน้องต้นข้าวกันต่อเลยดีกว่านะครับพี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ งานของน้องต้นข้าวก็มีที่วัดตากล้องนะครับอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ ส่วนวันที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นวัดนครชื่นชุมนะครับ พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ส่วนวันที่สองนะครับ ก็เป็นวัดบุญาวาสนะครับ ทวีวัฒนากรุงเทพนะครับ พี่น้องก็ชมกันไปติดๆเลยนะครับ ก็สามวันนะครับ พี่น้องสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองนะครับ งานของน้องต้นข้าว สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ได้นำเรื่องราวของน้องต้นข้าวนะครับ ในแง่มุมต่างๆนะครับ วิธีคิดของน้องต้นข้าวนะครับ และการใช้ชีวิตของน้องต้นข้าวนะครับ น่าสนใจมากนะครับ กับเด็กวัย สิบสาม ปีนะครับ ที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบหลายด้านมากเลยนะครับ พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับ แล้วก็การร้องเพลงนะครับ ในอนาคตแอดมินอยากเห็นน้องต้นข้าวแสดงละครทางทีวีด้วยนะครับ พี่น้องแอดมินหวังว่าน้องคงจะได้ รับบทใดบทหนึ่งนะครับ ในการแสดงละครนะครับ พี่น้องแอดมินก็จะติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่น้อง